ทุกคนช่วยบอกผมทีนะครับว่าพระเจ้าที่แท้จริงของเกมนี้เนี่ยคือเขาต้องยิงไก่เหรอแล้วก็ไม่ต้องลงแรงเหรอแล้วกด 1-4 แล้วได้คิวเยอะเขาเรียกว่าพระเจ้าเหรอวันนี้นะครับเราก็จะมาก้าวข้ามขีดจำกัดของคนทั่วไปเว้ยซึ่งปกติคนจะเล่นแบบคนที่เป็นปกติกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกับคนที่ไม่ปกตินะครับผมอย่างที่ว่านะครับผมวันนี้ ID ไอแฮกนะครับผมโดนลงโทษ7วันนะครับมันอาจจะไม่เชิงว่าโดนแบนหรอกนะก็คือมันจะทำให้หาห้องไม่เจอแถมยังสุ่มเจอโปรอีกต่างหากโดยเฉพาะ rank 4v4 นี่ไม่ธรรมดาเลยด้วยวันนี้นะครับผมเราก็จะระดมพลนะครับไปตบโปร มาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะไหวกันหรือเปล่านะถ้าทุกคนเชียร์พี่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
อ้าว โอ
<laughs>
้
โอ้ยเกินไปว่ะเมื่อกี้แบบโอ้เล่นอย่างเวอร์เลยอ่ะดูสิ
โคตรได้อ่ะ
เมื่อกี้แบบว่าผมยิงโปรไป4ตัวนะครับทางนู้นนี่คือมีราชาโปรนะครับผมซึ่งโปรของจริงนะเว้ยเฮ้ยแฮกเอา Desert ให้พี่ดิ Desert มา Desert มา เอองั้นแหละเฮ้ยอย่าอยู่ใกล้กันระเบิดจะมา
ครับผม ไอ้น้องพี่อยู่ในโดด้วย
อย่า นั่นไงนั่นไง
เอ้า ขนาดในโด
ไม่ต้องสืบนะ
โด
กูไม่ชุบกูไม่ชุบกูไม่ชุบ
โน
ไอ้เหี้ยมันเฮ้ยเดี๋ยวกูคนเดียว มาดิ ถ้ามึงแพ้มึงก็ลบเกมทิ้งไปซะ เออโปแตกไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เย้เออ
นี่แน่จริงแน่จริงแน่จริงมาตัวต่อตัวสิ
ไอ้แม่พี่แบบบอกมันปิดโปรต่อยกับผมอะ
กูว่านะเกาะเกมนี้ไม่ต้องใช้แม่งเลยเหี้ยแบบเราปล่อยทิ้งไปเลยเว้ย
เอ้ยมึงอย่ามาอยู่ใกล้กู
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วซ้ายกูซ้ายกู
โอ้ย โอ้ยเป็นโว้
เฮ้ย
โอ้ย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง นี่ไงนี่ไง เออตรงไหนวะไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยเฮ้ยนี่ไงมันว้ามา นี่มันอยู่ตรงกูไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงกูมันจะไปหามึงแล้วนัดเดียวนัดเดียว รอบนี้
ไอ้พี่
พี่จะเกลียนโปเว้ยรู้ว่าพี่จะทำไง
ทำไมพี่
มึงเห็นที่ชุบตัวเองเหรอ
เออพี่ผมเอง
เฮ้ย
พี่เห็นอะไรอยู่มือผมไหม
พี่ว่าเราต้องเล่น Desert ว่ะถ้าเองไม่เล่น Desert นะแบบกูบอกเลยว่าอยู่ยาก เฮ้ย
นี่ไงกูว่าแล้ว
เอ อใช่โปปะวะ
ไม่ใช่พี่อุ้ย
ไม่ใช่ว่ะ มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ทำไมถึงจะรอดระเบิดวะ
มันหมดยังวะ
โอ้ย โอ้ว้ามาใส่กูเลยพี่กูบอกโอ้ย
อุ้ย
ไอ้นี่ยุบนี่ยุบ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โง่
<laughs> เฮ้ยไอ้โป
ไอ้ ไอ้
โปก็เฮ้ยมัน
ไอ้พี่ยิงมัน
เอ้ยโปหัวแตกไอ้เหี้ย
อ้าปวดตา
มาดิ
ไอ้เหี้ยมันมา
มาดิโปหัวแตกเออ
พี่มันกดออกพี่มันกดออกเหลือมาคนเดียว
เออ
เออ
โปแตกโง่ไอ้ควายเลิกเล่นไปซะ มันหมดยุคของการยิงไก่ไปแล้วว่ะเราใช่ไหมฮะคือผู้พิทักษ์โปจำว่า <laughs> ฮิอ้า
เอาละเอา
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอานิ่ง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 
มันแกล้งไก่อยู่มันแกล้งไก่
มันนิ่งมันนิ่ง นิ่งนิ่งมันหลุดเหรอวะ นิ่งนิ่ง
มันทำอะไรมันเนี่ย
เอ
นี่ไง
อ กูแอคแม่งเลยเนี่ยเป็นไงเล่นโปยังแพ้กู ไปเลิกเล่นนะไอ้ควาย <laughs> เล่นโปหาพ่อง <laughs> ดีจริงว่ะรอดเพราะที่ชุบแท้ๆเลยด้วยเฮ้ยนี่เราเก็บมา9 kill แล้วเหรอเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดไม่ได้เล่นโปนะเว้ยยังเก็บไปได้แบบ9 kill ส่วนโปก็เก็บไปแค่13 kill
จะเอาใครวะไอ้ดิวแน่เลย
ไม่รู้ว่ะ อย่าที่แน่ๆอย่าเป็นกูก็พอยิงหัวแข่งกับโปเฮ้ย ไอ้แฮก
เฮ้ยนี่ไง <laughs> ไอ้ดิวอีกแล้ว
ไอ้แฮกกูไม่มีไอ้นี่เฮ้ยมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว ไอ้แฮกกูไม่มี Desert ไอ้แฮกเอา Desert ให้กูหน่อย
พี่อยู่ไหน
เดี๋ยว นี่กูชุบตัวเองแล้วกูชุบตัวเองแล้ว
พี่ดับเบิล
โปอยู่ตรงไหนวะ
โปไม่มีปืนพี่โปไม่มีปืน
เฮ้ยใช่เหรอ
เออใช่พี่โอ้มันได้ปืนแล้วมันได้ปืนแล้วไอ้ดิวปืนไปแจก
ไหน โปอยู่นี่โปอยู่นี่โปอยู่นี่ใช่ไหม ไหนโปไหนโปโปอยู่ไหนโปอยู่ไหน เฮ้ยโปโง่โปแตก
โปตายโปตาย
ไอ้โปตายโปตายอ่ะโปโคตรโง่เลยควายแตกดิควาย
เดี๋ยวพี่ซ้ำศพมันพี่ดูดิพี่ดูดิ
เฮ้ยเกมนี้พี่เอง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 
ได้พี่ได้ได้
<laughs> มึงต้องเจอนี่ ใจสิอ่ะเฮ้ยเฮ้ยหัวกูแตกหัวกูแตกไอ้เหี้ย
<laughs> วิ
หัวกูแตกเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
วิ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวกูแตกว่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้นี่ก็ใช่
อ่าพี่ดีชู
เออรอดว่ะ หากพวกเรากำลังสบายต้องตบมือพัน
ไม่สบายพี่ไม่สบายไอดิวคนแรกแน่เลยผมดูทรงละไอดิวคนแรกแน่เลย
เฮ้ยเกมนี้โปรมันจะเล่นใครต้องดูเว้ย
ต้องไอดิวพี่ต้องไอดิวนี่ไงเฮ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่ว่ะ
มันเอาตัวดาวก่อนอะ เอ้ยน็อกไปหนึ่งว่ะน็อกไปหนึ่งว่ะ
โอ้ดาวเอ้ยเต้นใส่มันไอดิวอย่าเพิ่งซ้ำเต้นใส่มันไอดิวเต้นใส่มันมันอยู่ไหน
เฮ้ยเอ้ยเอามาดิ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 อย่าพึ่ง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  ไอ้นี่ใช่โปปะไอ้นี่ใช่โปปะไอ้นี่โปปะ
กำลังไป ไอ้นี่เหรอ
ไม่รู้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  เต้นดิเต้นที่กูแอคก่อนเลยเนี่ยนี่ไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่ไงนี่ไงกูแอคใส่เลยนี่
นี่ โอ้ย มันบ้าหนี
โปตายยังวะ
พี่เลโบผมพี่เลโบอยู่กับผมอยู่กับผม
เฮ้ยพี่เอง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 รายการกูรายการกูให้กูตบเหอะ
พี่ดูโปมันนอนดาวอยู่อ่ะ
ไหนไหนไหน
<laughs> เอ้ยมันว้าตามเอ้ยมันว้าตาม
<laughs> ไอ้เหี้ยโปโง่อะโปโง่ไอ้เหี้ย
เอ้าโอ้ยดิวแย่งหลับ
เออเอา นี่เราชนะโปรได้แล้วเนี่ยครั้งแรกนะครับทุกคนในประวัติศาสตร์ที่มีคนกล้า สู้ต่อหน้าโปรนะครับโดยที่ไม่ย่อท้อนะฮะ <laughs> แล้วได้มาโดด10 kill เว้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องจัดๆเอ้ยเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่มีฝีมือเว้ยจะหาว่าแบบเอ้ยไอ้นั่นอาจจะเป็นโปรโง่ก็ได้อะเอ้ย งั้นเราก็จะมาเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับ <laughs> ราชาโป ถ้าราชาโปได้แค่นี้นะเว้ย มึงเลิกเล่นโปเถอะนะขอร้องขอร้องเถอะนะ เฮ้ย
FC นะครับ FC FC เลย
FC ท่านโปครับ FC ครับ
เฮ้ยราชาโปมาว่ะไอ้เหี้ยตัวจริงเสียงจริงไอ้เหี้ยเกิน
อ่า อะไรครับ
คุณเล่นโปรฟรีหรือโปรเติมครับ
โปรฟรีครับ
<laughs>
โอ้ทำไมเหรอครับผมก็มีนะโปรเติมอ่ะ
แบบไม่
อะไร FC อะไร
เยสในอยากเห็นโปรเติมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ถามน้องเป็น FC ใครอะ
ไม่รู้ผมไม่ได้ตาม YouTube หรือผมไม่ได้ตาม TikTok อะไรเลย
ยูทูบเหรออะไรคือ YouTube วะ
YouTube
ตูดตูดแมวครับ
อ๋อไอ้น้องไอ้น้องมึงฟังพี่นะมึงเห็นเชือกไหม
อะไรวะ
มึงเดินไปหลังบ้านอ่ะมึงเห็นเชือกไหม
แนะนำดีๆแนะนำดีๆ
เนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
ไป
ไม่นะ
ไว้สุ่มเจอกันใหม่นะน้องแก
ขอตึงๆขอตึงๆ
ไป
ไอ้เหี้ยโปรฟรีก็ชอบมีโปรเติมด้วยก็ดี
โคตรดีไอ้ยัดแม่รอบนี้มีแต่มหาเทพเอ้ยไอ้นี่มันเล่นลิ้นจังวะมันเอามัน
เอ้ย
เอา
ดูดิมันเล่นลิ้นน่ะทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาว่าเกมที่2มาดูกันนะ ว้าว ไม่มีชื่อที่สื่อว่าเล่นโปรเลยนะเว้ยอยากโดนวาร์ปมาแล้วระเบิดใส่อะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย มันคือรัก โอ้ยพี่รักตายอ่ะ
อย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละฮะอย่างนั้นแหละฮะ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละฮะ เฮ้ยไอ้นี่วิ่งเร็วจังวะ เฮ้ยโป กูวัดกับโปอยู่ กูวัดกับโปอยู่ กูลืมซื้อปืนไอ้เหี้ยเอาดินี่โปมันกำระเบิดแล้ว มันง้างระเบิดแล้ว มันโปมัน เฮ้ย
พี่สาครับเราจะตายไปด้วยกันนะครับ
ได้นะติดแล้วหนึ่งนะไอ้คนนี้
ไปอะไรพี่
ไอ้แฮกเองนี่แบบไว้ใจไม่ได้วะ
ไปมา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 
มันเปิดแบบว่าโปรล็อกหัวหรือเปล่า รอบนี้น่าจะเป็นโปรล็อกหัวแล้วก็โปรปาระเบิดนะ ถ้ามันได้จับสไนนี่กูไม่รับประกันความชิบหาย
พี่สาครับไปกับผมไหมครับ
โอ้ทำไมบอสสาวนะมึงปิดไมค์ไปเลยปะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
<laughs> ภารกิจเรามายิงโปเว้ย
อ๋อโอเคพี่โอเคโอเค
มึง ภารกิจเราคือยิงโปไม่ใช่มาหม้อสาวเฮ้ยโปอีนี่ เฮ้ยโปน็อกโปน็อกเฮ้ยไม่ใช่คนละตัว
โอ้ย
เฮ้ยโปน็อก
พี่รัก ใช่ไหม
เฮ้ยเชี่ยมันน็อกแล้ว เฮ้ยไอ้นี่ก็โปไอ้นี่ก็โป
หึ
กูจะตายเฮ้ยทำควยอะไรเฮ้ยไอ้เหี้ยมอดอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
เอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
โอ้กูกดออกแล้วนะเว้ยกูไม่เล่นแล้วอู้ แตกว่าใช่โง่
บายเอาทีม
กูยิงโปได้อย่างดีอะเอออย่างเงี้ยแหละโป
ตอนนี้ผมยิงล้มหนึ่งแล้วเมื่อกี้ ผมชุบอยู่ แล้วก็ผมชุบอยู่
เนี่ยมึงช่วยโปให้กูถามเลย
นี่ไงนี่ไงเออ
เออ เอา
ก็ตื่น
ซ้ำไม่ดู
<laughs> เอาไปชุบไปชุบใช่ไหมเออเออ
ถ้ามันมีโปร2ตัวนี่แม่งจะฮามาก คือตอนนี้
<laughs>
ยังไม่ได้เห็นเว้ยคือเราเห็นโปรแค่ตัวเดียวเว้ย
มันอยู่บนฟ้าหรือเปล่าเออ
เออว่ะน่าใช่ว่ะได้อยู่บนท้องฟ้าไหนดูที่ท้องฟ้ามีอะไรบ้างพี่ไม่มีรุยมีตอง เยส น้องสาวคนนี้เขาชอบท่าหมาว่ะเขาเต้นท่าหมาประจำเลยเฮ้ยตายตายทุยตายหมอกเนี่ยฮะอาการของคน
เฮ้ย อะไรดิว
ติดอะไรไม่รู้นะ ดูอาการมันไหมฮะ คือเจอโปอ่ะมึงกำลังสู้กับโปแท้ๆเนี่ยดูดิดูแล้วสักพักมันก็ดาวอ่ะ
โอเคโอเคไอแฮกแบกไอแฮกแบก
มาดูใครจะตายก่อน
แรมโบ้แน่เลยปั้ง ระเบิดลอยมา
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว
<laughs>
วิ่งโคตรเร็วเลย เอาน็อกสองอะ ยังไม่รู้ว่ามันวาร์ปได้ เฮ้ย
เฮ้ย
สวยสวยสวยดีมาก เป็นตัวทายตัวแทนให้กูเฮ้ย
ไอดิวชัตเตอร์ฟ้าไอดิว
มันอยู่นี่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้ยมันวาร์ปมานี่แล้วเหรอ โอ้
ไอพี่แรมโบ้ มันล็อกหัวมันล็อกหัว ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สตีนชิบหายหอยวอเลยแฮก
ไม่มีพี่มีแต่ที่ชุบ
ทำไมมันจนจังวะตีนี่
เฮ้ย ใครที่ชุบผมไปวะ
ไม่รู้อ่ะกูไม่ได้เอาไปนะเว้ยสาวเอาไปหรือเปล่าโดนสาวหลอกไปแล้ว
ที่รักที่รักเอาที่ชุบไหมผมได้ไหมอะ
โอ้โหเรียกที่รัก
แมลงปอทอดมันกินได้เหรอพี่แมลงปอทอด
เอาที่รักเอามึงเอาเข็มชุบกูออกไปตาย
ไหนวะโปอยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไรครับ
อยู่กับผมเนี่ย ล็อกหัวด้วย ว้ามาสิ
วับปะสิ
บือ บือว้ามา
ว่ายดิวโดนแน่พี่ลำโบ
กูเนี่ยจะโดนก่อนมันอะ
นี่ไง
โอ้ย
นี่ไง
นี่ไงเม็ดเดียวพอ
โอ้ย
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง เฮ้ยมันโง่มันโง่มันไม่ซ้ำกูมันไม่ซ้ำกู มันโง่มันโง่
กันไปพี่กันไปกันไป
ปูดาว
ฮะโปดาว ไอ้มันโง่
ปูดาว
ไอ้ยังโง่
ดีดู
โง่ โง่ไอ้ควาย
เต้นใส่มัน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 ให้มันเอาจริงให้มันเอาจริงเต้นใส่มัน
นี่เต้นไก่เต้นไก่นี่เต้นไก่
เต้นใส่มัน เต้นเต้นเต้น
นี่ไอ้เหี้ยปาร์ตี้เลยนี่ นี่ไงสมเพศสมเพศและเวทนา ไหนโปยไหนวะพี่อยากตบบ้างวะพี่อยากเป็น MVP ในเกมนี้วะ
เฮ้ย
นี่ไงคนแรกเลย
<laughs> ไอพี่ดับเบิลผมกำลังไปไอพี่ที่ชุบผมไปละ
ครับ เฮ้ย มึงขับมาพ่อกอะ
อุ้ย
นี่
เห็นแล้วมันอยู่ฐานอยู่ฐานไอ้มันดูเห็นแล้วมันอยู่ฐานอยู่ฐาน
ผ่านไหน
นิทานนะ
อุ้ยหัวแตกอุ้ยไอดิวหัวแตกหัวแตกมันหัวแตก
อยู่ฐานมาเลยฝั่งนู้น ใช่เหรอ
เฮ้ยกูไปอยู่กู
ไม่ใช่
เออ
ไปอยู่
ไม่ใช่มันอยู่ฐานมันยืนนิ่งเอ้ามันอยู่หลังผมแล้ว
ไอ้ดิวมันอยู่ไหน
พี่แฮกยิง
โอ้ยไอ้เหี้ยวาบ
หลัง
โอ้โห
ยิง
ไอ้ปอล้มปอล้มไปดิว
โปโง่ อันนี้
ไอ้ดิวเต้นสบายไอ้ดิวเต้นสบายก่อนมาดิมาดิ
มันเกิดขึ้น
โอ้ยโอ้ยมีที่ชุบไอ้มันเรียบ
เอ้ยเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอ
เฮ้ย มาดิ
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 มาดิมาดิโปควาย
เออ
ยิงปืนได้แต่ได้ควายสองตัวไม่ใช่ได้นกนะได้ควาย
โอ้ยโบไปอยู่นี่
ไอเดียว
นี่
กูเองกูเองกูเอง
ที่รักเลยผมกำลังไปชุบนะครับ
กูเองกูเองเอาหมดแล้ว
ไม่รู้โปรมันตายยังนะเอ้าแล้วมันว้าไปไหนแล้วล่ะ
นี่ไงโปยนี่
ไอ้ดิวมันอยู่กับกูไอ้ดิวไอ้ดิวมันอยู่กับกู
โอเคเดี๋ยวไปช่วย
มันจะยิงกู
เออหัวแตก มาพี่เองพี่เองเดี๋ยวดีเสิร์ตงามๆดีเสิร์ตงามๆ เฮ้ยอยู่นี่
โอ้ยนี่ไม่รู้ว่า
อุ้ย
เชี่ย
ตึงเกิน
ตึงงาน
วัดหัวกับโปยเฮีย
แต่เราคมกว่าไหมเราคือโนหนึ่ง
แต่เราคมกว่าว่ะโทษทีนะโปก็ยังเอาพี่ไม่อยู่นะน้อง <laughs> ซะที่ไหนล่ะน้องเอ้ยไม่ได้จัดฉากด้วยแหละอุ๊ยเกมบั๊กนะเนี่ยทำไมพี่ไม่ได้ MVP วะ เกินไปนะ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปของเราในวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ โอเคก็เข้าสู่ช่วงโฆษณาขายของกันบ้างนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น Elite Pass เลื่อนขั้นนะครับทุกคนนี่เห็นไหมรอบนี้นะครับก็จะมาในโทนแบบว่า หุ่นนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่หุ่นหรอกนะยังไงเนี่ยก็ไปฝากจองกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้จองมาแล้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ